แล้วเราเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ตำแตงตำกะปิเด้อจ้า ใส่กะปิแทนปลาร้าปลาแดกนะจ๊ะเนาะ ตำกะปิกุ้งสดนะจ๊ะเนาะแซ่บแซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ๋าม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 าเมืองสีติล่ะแดงจึ้งคืงอยู่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็น กุ้งชุบแป้งทอดกับลูกชิ้นชุบแป้งทอดนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดไทยเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ อันนี้บ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินแก้มกับ ตำแตงเด้อจ้ะ มาจ้ะมาตั้งกล้องกินกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าหิวแล้ว จ้า มื้อนี้สิมาตำแตงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำบักแตงกุ้งสดนะจ้ะ กุ้งเมื่อวานที่ซื้อมานั่นแหละจ้ะ <laughs> แล้วก็สี เอามาทอดนะจ๊ะเนาะตำน้ำแล้วก็เอามาทอดชุบแป้งทอด แล้วนกก็สิลวกมาม่านะจ๊ะ มาม่าเผ็ดนะจ๊ะเนาะอยากนะจ๊ะอยากแต่เมื่อวานแต่บ่ได้ลวกกินนะจ๊ะเนาะ ไปจ่ายเดี๋ยวไปตำกันจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นแป้งโกกินะจ๊ะ แป้งทอดกรอบอะจ้ะแล้วก็ ใส่น้ำ ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอย่าไปใส่ พวก ผงปรุงรสอะแล้วก็พวกอิหยังก็ซอสหอยอิหยังแบบเนี้ยจ้ะ มันสิบ่กรอบถ้าเราไปใส่จังซี่แหม มันก็สิบ่กรอบนะจ๊ะเนาะ เนี่ยก็คนให้มันแบบว่าละเอียดละเอียดอะจ้ะพี่น้องจ๋า สิชุบแป้งทอดลูกชิ้นก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บักลาแอวนะจ๊ะเนาะ ชุบแป้งทอดลูกชิ้นก่อน บ่ต้องชุบหลาย ไว้ให้น้องเกียรติเพิ่นกินตอนกลับมาจากโรงเรียนนั่นเนาะจ้ะ ให้ น้ำมันเดือดๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจะเอาลง น้ำมันเดือดแล้วน้องสิเอาลูกชิ้นลงแล้วเด้อจ้ะ เดือดแล้วแต่ว่าไฟมันบ่แห้ง แซ่บตัวพี่น้องจ๋าลองเฮ็ดกินเบิ่ง ชุบแป้งทอด ลูกชิ้นก็เป็นแป้งอยู่แล้วเนาะ นี่ให้มันเหลืองก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
มีกะปิไหม
กุ้งชุบแป้งทอดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ลูกชิ้นทอด ชุบแป้งทอดเด้อจ้ะลูกชิ้น เดี๋ยวให้มันเหลืองก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าซิมเบิ้งนะจ๊ะเนาะ มามามากินกันนกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา ประเดิมเดี๋ยวมาม่าก่อน บ่มีหมูกินกินกับ พ่อน้องเกดนะจ๊ะ น้องอันน้องเกดไปโรงเรียน มาจ้ะพี่อ้วนจ๋าแล้วก็พี่พรสวรรค์นะจ๊ะแล้วก็พี่น้อยนะจ๊ะเนาะมามามากินกับนกแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะเด้อ มากินน้ำนกนะจ๊ะแซ่บๆจ้ะมา แซ่บไหม ไปทำบุญมาถวายสังฆทานมานะจ๊ะ ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมา กรีดยางแล้วก็ไปมื้อเช้า ลูกชิ้นทอด
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะน้ำตาลอยู่นี่
ตำกะปิไม่ใส่น้ำตาลนะ ตำกะปิไม่ต้องใส่ อืม แซ่บแซ่บ มาม่าก็แซ่บ ตำแตง อากาศร้อนๆไหมจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เปลี่ยนสูตรใหม่แน่เนาะจ๊ะเนาะ ใส่แต่หยังก็ปลาแดกหลาย เปลี่ยนเป็นกะปิมั่งแซ่บคือเก่า กุ้ง เผ็ดมาก เผ็ดกับเผ็ดกระเดือดเลยแหละ กุ้งเด้เนี่ยพี่น้องจ๋า อืม หวาน ร้อนเนาะ อากาศร้อน กุ้งทอด นัว อืมพริกเผ็ดมากเลย พี่ใส่ไปกี่เม็ด
สิบกว่าเมตร
โอ้ คักเลย ก็เหมือนใส่ปลาร้าเลยเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
อร่อยป่ะ
มาต่างกัน แซ่บคือเก่า โอ้ยทั้งมาม่าทั้ง ตำแตงไหมเผ็ดเข้ากันดีคักจ้ะ มาม่ารสนี้แซ่บๆ ห่อสิบบาท ข้าวเช้าเนาะจ้ะเนาะ อืม เหงื่อออกเหี้ยฝาบน้ำอีกอ่ะ เหี้ย บอกแล้วอย่าตำเผ็ด
พอเผ็ด
เผ็ด ใช่ไหม ปกติเราไม่ค่อยกินน้ำอัดลมเลย น้อยครั้งก็จะที่จะกิน ไม่ค่อยกินหรอก อืมมาแล้วเหรอลูก ครับ กินนี่เอาลูกอ่ะ กุ้งทอดนะ ครับ อืม อร่อยไหมครับ พี่ลูกไปหาแล้ว
อืมโอเค เก็บที่นอน
แมวกับหิวก็แมว
เก็บไปบ้านนี่ครับ อ่ะ เนี่ย
อืมอร่อย
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
อืมเอากุ้งเอากุ้ง เอาอ่ะ ถือดีๆครับนมอ่ะ อืม ให้ป้าเปิดรถไถให้ดูนะลูกนะ เพิ่นบ่ค่อยเบิ่งดอกจากเครื่องนั้นมันสิเสียแล้วภาพมันสีดำ ส่วนมากเขาสิเบิ่งอันเครื่องที่นุ่ง เอาเฮ็ด YouTube นี่แหละ ถ้าบักลาเบิ่งพอดีโทรศัพท์อยู่แต่กับบักลาเด้อจ้ะ เผ็ดไหม ครับ อย่าทำครับลูก มาแคบหมูไหมลูกอ่ะ อ่ะอ่ะแคบหมูอ่ะ มาครับ อ่ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนกให้ด้วยจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายป้าแม่จ๋าพาไปดูรถไถป่ะ